สวัสดีค่ะเราสาวกแครอล เมมฟิสทั้งหลาย ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องป้าเก๋าอ่านการ์ตูนเก่า ป้าเก๋าก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเก๋าได้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เรามาชมตอนต่อไปกันเลยดีกว่า ก็ได้ ไอ้คนกักขละแล้วรีบพาตัวแครอลมาที่นี่นะฝ่าบาท <laughs> เชื่อสนิทว่าแครอลอยู่ที่นี่ อย่างนั้นแหละ ดื่มไปอย่าหยุดนะ ดื่มเพื่อแลกกับชีวิตของแครอล อยู่ไหนนะแครอล มาให้เห็นหน้าหน่อยสิ ดื่มเข้าไป ดื่มเข้าไป ยิ่งเมาได้ยิ่งดี อยากเห็นคนหล่อๆเวลาเมา เพียงแค่ให้เห็นว่าแครอลปลอดภัยเท่านั้น เร็วๆเข้าเครป เจ้าชายตามมาแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น เห็นอยู่ข้างหน้านั่นแล้ว อะที่รวมกองคาราวาน ถ้าหากเข้าไปรวมอยู่ในหมู่ของกองคาราวาน รับรองว่าเป็นที่พักพิงได้ ไม่มีใครสงสัยแน่ๆอ๋อรู้แล้ว เครปดูสิมีคนตามมา ฮะรีบเข้าไปรวมในกองคาราวาน ฝุ่นตลบเลย คงเป็นทหารฮิตไทเจ้าชายมาแล้ว เร็วเข้าเครปอย่าช้า ทุกอย่างพร้อมแล้วใช่ไหม พร้อม เร็วเข้าธิดาแห่งนาย เข้าไปข้างใน เปลี่ยนชุดแล้วหาผ้าคลุมผมไว้ ค่ะ นั่น เครปไปได้แล้ว ตกลงอ๋อใช้เสื้อผ้าทำเป็นตัวเรา แล้วตัวของฉันล่ะ จะทำยังไงดี ไม่ต้องห่วง เอาดินทาตามตัว จะได้เป็นสีดำ พวกทหารมาแล้วฮาเซน มือขาวสวยจังเลย ล้อมไว้ให้หมด แล้วตรวจดูให้ทั่ว ดูพวกผู้หญิงในกองคาราวาน อุ๊ยฮาเซน เจ้าชายมาแล้ว ถ้าเห็นเราเข้าจะทำยังไงดี ล้อมกองคาราวานไว้ แล้วตรวจดูผู้หญิงทุกคน ตรวจดูผู้ห่อของด้วย เจ้าชายอิสมิน โอ้ นี่มันเรื่องอะไรกัน โอ้ คงจะหาผู้หญิงละมั้ง หาผู้หญิงทำไมนะ นั่งอยู่ตรงนี้นะ ทำเฉยๆ โอ้ย สั่นไปหมดแล้ว อย่าตกใจนะ ธิดาแห่งนายต้องอยู่ในกองคาราวานนี้แน่ๆ ส่งตัวออกมาดีกว่า ถึงยังไงก็หนีไม่พ้น ขอดูหน้าหน่อย ว้าย ดึงผ้าคลุมหน้าออกมา เจ้าชาย เจ้าชายโกรธมาก ถ้าจับเราได้คงไม่ไว้ชีวิตแน่ นี่ห่ออะไร ขอดูหน่อยสิอ๋อเจ้าชาย ห่อผ้าเพคะอ๋อถ้ามีผู้หญิงผมทอง ตาสีเขียว ผิวขาวอยู่ที่นี่แล้วก็ส่งตัวออกมาดีกว่า จะจับผู้หญิงผมทอง ผิวขาวตาสีเขียว เป็นผู้ร้ายเหรอ ไม่ละมั้ง ถ้าจับอย่าทำให้ผู้หญิงเจ็บนะ ให้จับเป็นจะมีรางวัลให้ เออจับเป็น เจ้าชาย มีรางวัลเหรอ ฮาเซน เจ้าชายคงจะต้องการตัวเธอและสนใจเธอมาก ไม่หรอก เจ้าชายโกรธมากต่างหาก หนุ่มคนนั้นน่ะ เห็นผู้หญิงผมทองหรือเปล่า ถ้าเห็นก็นำมามอบตัวเลย เอ๊ะคือว่า ฮาเซน เจ้าชายจวนจะพบฉันแล้วเมมฟิส ถ้าเจ้าชายพบเขาต้องเอาตัวเราไปเป็นสมบัติของเขาแน่ เมมฟิส ไม่ครับไม่รู้ไม่เห็นเลยครับฮาเซนเครปเตรียมให้เราเดินทางต่อแล้ว ขอบคุณนะฮาเซนขอบคุณจริงๆเอ๊ะ เด็กตกน้ำจมลงไปแล้ว หนู อ๋อ โอ้ตายแล้วลูกแม่กินน้ำเข้าไปนิดหน่อยค่ะคุณป้า ขอบคุณมากนะหนู ตกใจหมดเลยแต่ไม่เป็นไรแล้ว อ๋อเธอไม่ใช่ผู้ชายนี่นะอ๋อ ตายแน่เลย เขาเห็นเราแล้วจะทำยังไงดีเอ๊ะ เด็กหนุ่มคนนั้น ฝ่าบาทมีทหารแจ้งมาว่ากองคาราวานที่ออกเดินทางไปแล้วมีผ้าคลุมเหมือนกับของธิดาแห่งนายอยู่ด้วย จริงหรือนี่ตามไปอย่าให้หนีไปได้ เจ้าชายตามออกไปไกลแล้วเราหนีรอดไปได้แน่ๆเครป ไปช่วยเด็กคนนั้นไว้ทำไมเกือบโดนจับได้แล้วไหมล่ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเร็ว แต่ว่าเร็วๆเข้าเถอะจะออกเดินทางแล้ว เจ้าชายอารุกอนคงจะทรงรอธิดาแห่งนายอยู่อย่างใจจดใจจ่อ เครปจะพาธิดาแห่งนายมาให้เราที่วัง รอนานแล้วเครปแล้วทหารของเจ้าชายอะไรนะอ๋อไม่ต้องห่วงเราใช้เส้นทางแม่น้ำไทกริสไปออสซีเรีย ได้เวลาแล้วออกเดินทาง เร็วเข้า เจ้าชายคงไม่ทันรู้ว่าเราออกจากพวกกองคาราวานแล้วและล่องไปตามแม่น้ำ เมมฟิสอยากพบเธอเหลือเกิน ขอให้เธอปลอดภัย ธิดาแห่งนายที่น่ารักช่างไม่รู้อะไรเลยว่าเจ้าชายอารุกอนกำลังรอเธออยู่ ป่านนี้เมมฟิสจะถูกอารุกอนใจร้ายฆ่าตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ขอให้เธอปลอดภัยเถอะ ธิดาแห่งนายไม่ผิดแน่ เอ๊ะเขาช่วยลูกของฉันเอาไว้เห็นชัดว่าผิวขาวตาสีเขียวอย่างที่พวกทหารบอก เอ๊ะ ใช่แล้วธิดาแห่งนายถ้าอย่างนั้นเจ้าชายก็ตามผิดทาง แย่ละสิไม่เจอธิดาแห่งนาย เจ้าชายเจ้าชายเดี๋ยวก่อนพะยะค่ะ มีอะไรหรือลูคาธิดาแห่งนายมุ่งไปทางทิศเหนือไม่ใช่ทางนี้พะยะค่ะ อะไรหรือพวกมันใช้กลลวงเราแล้วพาธิดาแห่งนายไปทางเหนือ จริงหรือ ทั้งๆที่ฉันรักเธอขนาดนี้เธอก็ยังหลอกฉันได้ ฉันจะไม่ยกโทษให้ แต่ถึงอย่างไรฉันก็ยังรักและต้องการเธอ โอ้เทพธิดาแห่งความรัก ช่วยข้าด้วยเถอะ ถ้าไปทางเหนือก็ออกทางแม่น้ำไทกรีสนะสิพี่ยะค่ะลวงเราได้ก็ดีแล้วทหารล้อมแม่น้ำไทกรีสไว้เร็ว แค่เราถูกหลอกให้ไปหาเจ้าชายอารุกอนที่อัสซีเรีย ทั้งๆที่ตัวเองตั้งใจจะไปพบกับเมมฟิส ล้อมแม่น้ำไทกริสเอาไว้ ที่ราบสูงอนาโตเลียในสมัยโบราณ แครอลมุ่งไปทางแม่น้ำไทกริส ธิดาแห่งนาย ธิดาแห่งนาย จับให้ได้ ขอให้หนีพ้นด้วยเถอะ เมมฟิส คาดไม่ถึงเลยจริงๆ ฉันเป็นคนในศตวรรษที่20 แต่มารักคนในสมัยโบราณอย่างเธอ ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อเธอ ทนไม่ได้ที่จะเห็นเธอเป็นอะไรไป เร็วเข้า ถ้าข้ามภูเขาลูกนั้นก็ถึงแม่น้ำไทกริส ฉันรักเธอ เมมฟิส รักเธอ ขอให้ปลอดภัยด้วยเถิด เครปนั่น ทหารฮิปไทนี่นา ทั้งๆที่เรามุ่งหน้ามาทางแม่น้ำไทกริส พวกเขารู้ได้ยังไงว่าเรามาทางนี้ แย่แล้ว เจ้าชายก็มาด้วย ช่างน่ากลัวซิจริงๆ ฮาเซน นั่นพวกทหาร แย่แล้วเครป เป็นคำสั่งของเจ้าชายต้องจับธิดาแห่งนายโดยจับเป็น ถ้าจับตาย เราก็โดนฆ่าด้วย ห้ามทำอันตรายธิดาแห่งนายแม้แต่ปลายเล็บ เอ๊ะ ถ้าเราตาย ก็ถูกฆ่าเหมือนกัน เป็นคำสั่งของเจ้าชาย อย่าได้ทำอันตรายธิดาแห่งนายแม้แต่ปลายเล็บ ถ้าธิดาแห่งนายเป็นอะไรไป ทหารจะต้องถูกฆ่า เจ้าชาย ฮาเซน เครป เราจะหนีไปทางไหนดี ต้องรีบคิด จับธิดาแห่งนายให้ได้ จับ ไม่เอาแล้ว กลัวเหลือเกิน ถูกล้อมด้วยทหารฮิปไทแบบนี้ เราจะหนีออกไปได้ยังไง เจ้าชาย ให้ทหารหาจนทั่วแล้ว ก็ยังไม่พบเลยพี่ค่ะธิดาแห่งนายต้องออกไปทางแม่น้ำแน่ๆ คงซ่อนตัวอยู่ตามพงหญ้า ยังบาดเจ็บและไม่สบายอยู่ หนีไปเองไม่ได้หรอก ต้องได้รับความช่วยเหลือจากพวกพ่อค้า เจ้าชาย เฉยๆไว้ มุ่งมาทางนี้กันแล้ว ถ้าพบเรา เราจะต้องถูกฆ่า เข้มงวดกับเรือที่เข้าออกแม่น้ำไทกริส เรือที่ออกไปทางแม่น้ำไทกริส จะต้องมีธิดาแห่งนายอยู่แน่ๆ พยายามเอาตัวกลับวังให้ได้ เจ้าชาย ยังไม่เคยเห็นเจ้าชายโกรธเท่านี้มาก่อนเลย ปกติเป็นคนเยือกเย็นมาก ฮาเซน ทหารยังกับตาสับปะรด เราจะรอดไปได้ยังไง ถูกฆ่าแน่คราวนี้ ไม่หรอก ผมรู้สึกว่าเจ้าชายทรงรักเธอมากนะธิดาแห่งนาย เจ้าชายต้องการเธอมาก ความรักมันเผาผลาญพระทัยของพระองค์ จนพระองค์ตั้งพระทัยแน่นอนที่จะเอาตัวเธอไปให้ได้ พูดอะไรกันฮาเซน นี่เป็นความรู้สึกนะธิดาแห่งนายขืนส่งเสียงดัง เจ้าชายที่แสนน่ากลัวคนนั้นก็จะมาจับพวกเราเท่านั้น อย่าเอ็ดไปสิ แย่ ฮาเซน แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงกัน ขืนอยู่นานกว่านี้แล้วก็ แย่แน่ ถ้าถูกเจ้าชายจับได้ ทั้งฮาเซนและเครปก็ต้องตาย เพราะสองคนนี้เป็นคนช่วยเราหนี เครป เอ๊ะใครมาน่ะ เอ๊ะ ทหารฮิตไทด้วย แย่แล้ว คงเห็นเราแน่คราวนี้ ล้อมใกล้ขนาดนี้จะหนีไปได้ยังไงกัน มีหวังถูกฆ่าแน่ มุ่งหน้ามาทางนี้ซะด้วย จะมาจับเรา เมมฟิส มาทางนี้แล้ว พ่อค้าสองคนก็จะต้องถูกฆ่าด้วย สองคนนี้จะต้องถูกฆ่า เราจะทำให้คนอื่นถูกฆ่า ทำให้คนในยุคโบราณหลั่งเลือดเพราะเราอีกไม่ได้แล้ว หนีไปฮาเซน เครป ฉันจะออกไปมอบตัวกับเจ้าชาย หนีไป เร็ว เดี๋ยวก่อนอ๋อเครป เป็นยังไง อ๋อ เครป เราเตรียมเรือรอไว้แล้วนะ รีบหนีไปเร็ว โอ้ทางด้านโน้นทหารเต็มไปหมด เปลี่ยนมาใส่เสื้อผ้าทหารเลย โอ้ขอบคุณ รีบลงเรือนะ ทำเป็นเรือลาดตระเวน ดีจังเลยธิดาแห่งนาย เธอจะเสี่ยงออกไปเพื่อช่วยพวกเราหรือ ฮาเซน ฉันจะยอมให้คนสองคนถูกฆ่า เพราะฉันคนเดียวไม่ได้หรอก ฮาเซน รีบเปลี่ยนชุดทหารเร็ว จะได้รีบออกเดินทาง เราต้องแกล้งพายเรือปนไปกับทหารอื่นๆ อย่าให้พิรุธนะ ค่ะ เราต้องพายเรือปะปนไปกับพวกทหาร แล้วออกแม่น้ำไป กลัวเจ้าชายอิสมินนะสิ ตาไวจะตายไป เดี๋ยวก่อน แม่น้ำไทกริสมีต้นอ้ออยู่เต็มนี่นาใช่แล้วทางด้านขวา ถ้าเราเอาเรือล่องไปตามพงอ้อ ก็จะไม่มีใครเห็น โอ้ไม่ได้หรอก ทำแบบนี้เทพเจ้าแห่งบึงจะทำให้เรือจม ไม่หรอก เป็นเพราะสมัยโบราณ กษัตริย์กลัวว่าคนที่ก่อความยุ่งยากจะหนีไป ก็เลยออกอุบายว่ามีเทพเจ้าแห่งบึง แล้วพงอ้อไปเถอะ โอ้โห รู้อนาคตจริงๆด้วย มิน่าเล่า ใครๆถึงอยากได้ตัวไปครอบครอง ไปเถอะธิดาแห่งนาย ยังไม่พบเบาะแสอะไรเลยพี่ยะค่ะ ตรวจตาอย่างเข้มงวดขนาดนี้แล้ว ยังจะหนีพ้นไปได้อีกหรือ คนที่ช่วยพาหนีไม่รู้ว่าพาไปซ่อนไว้ที่ไหน ถ้าเช้าแล้วก็หนีไม่ได้อีกแล้ว สกัดไว้ทุกทางแล้ว มีทางออกไปได้ทางเดียวคือ แม่น้ำไทกริส ลูคาพี่ยะค่ะธิดาแห่งนายสนิทกับเจ้า ถ้าเห็นเจ้าจะต้องปรากฏตัวออกมาแน่ พี่ยะค่ะ ไปสิธิดาแห่งนาย เรากำลังล่องลงไปตามแม่น้ำไทกริสในประวัติศาสตร์ เมมฟิสจ๊ะ อีกไม่นาน ฉันจะไปหาเธอ เฮ้ ทางต้นน้ำหาธิดาแห่งนายพบไหมไม่พบเลย นี่เจ้าหญิงผมทอง อิสมินยืนอยู่บนฝั่ง อยู่เฉยๆนะ เหงื่อแตกพลั่กเลย เจ้าประคุณ ขออย่าให้เห็นเราเลย ขอให้หนีพ้นด้วยเถอะ แปลกจริง ทำไมไม่พบธิดาแห่งนาย เอ๊ะฮะ นั่น ลูกคา เอ๊ะ เรารู้สึกว่าเราได้ยินเสียงของธิดาแห่งนาย เจ้าชาย เมมฟิสไปที่อัสซีเรียแล้ว ตามประวัติศาสตร์ พวกอัสซีเรียโหดร้าย ป่าเถื่อนมาก ชอบการนองเลือด คนในสมัยโบราณกลัวความโหดร้ายของพวกอัสซีเรียทั้งนั้น ฉันอยากจะไปบอกกับเมมฟิส ไม่ว่าจะเป็นยังไง ฉันจะต้องได้เธอมาเป็นชายา อ๋อ เรือลำนั้น เข้าไปในพงอ้อ หนีเข้าไปในพงอ้อแล้ว ธิดาแห่งนาย อยู่นั่น ตามไป ธิดาแห่งนายแล่นเรือเข้าไปในพงอ้อแล้ว จับตัวไว้ โอ้ แย่แล้ว เห็นเราแล้ว เจ้าชายนะสิ เจ้าชาย หนีเร็ว เดี๋ยวเข้ามานิดเดียวเท่านั้น เร็วๆเข้า เข้าไปในบึงด้านในเลย เจ้าชายอิสมินช่างน่ากลัวจริงๆ ตาไวยังกับตาผี อย่าให้หนีไปได้ ตามธิดาแห่งนายไป เราไม่ยอมส่งเธอให้กับเมมฟิสหรอก หนีเร็ว เร็ว ลงไปตามแม่น้ำ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 36 แคโรของเราก็ ยังคงหนีหัวซุกหัวซุนอยู่นะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ